จิตว่างงาน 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 จิตที่ว่างงานเป็นจิตที่หยุดสร้างภพชาติ หยุดสร้างการเกิด เพราะการเกิดเป็นทุกข์ล่ำไป จิตว่างงานแล้วก็ไม่สร้างภพชาติ ไม่สร้างกิเลส ไม่สร้างวิบาก เมื่อจิตหยุดการสร้างงาน จิตก็สลายตัวมันเองเป็นความว่างไป เขาเรียกว่าจิตว่างงาน แต่เมื่อใดถ้าจิตไม่ว่างงาน จิตขยันทำงานเหลือเกินนั่นแสดงว่าขยันคิด คิดเป็นกุศลบ้างอกุศลบ้าง คิดไปในกามพยาบาทวิหิงสา คิดไปในทางโลกทางธรรม สรุปก็คือ เลิกคิดไม่ได้หยุดคิดไม่ได้ เมื่อเลิกคิดได้หยุดคิดได้ก็จิตก็ว่างงาน ไม่มีงานให้จิตทำจิตก็สลายตัวมันเองไป รูปนิพพานจิตว่างงานเมื่อจิตว่างงานแล้ว ก็ ไม่มีอะไรต้องห่วงเรื่องจิต เพราะว่าจิตก็เป็นสักว่าจิตไปแล้ว รูปกายก็นิพพานไปแล้วก็เป็นสักว่ากาย เวทนาดับเย็น ไม่มีเวทนา ทางกายทางจิตคือกายไม่กระสับกระส่าย ไม่เล่าร้อน จิตก็ไม่กระวนกระวาย จิตก็ว่างไปสงบไปว่างไป ธรรมคือความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่มีตัวตน ที่จะเกิดกับกรรมกิเลสวิบากก็ ระงับไป ธรรม ที่ว่าจิตว่างงานก็เลยเป็นสิ่งดี ทีนี้ชีวิตประจำวัน ทำงานต่างๆ ทั้งทางโลกทางธรรมก็ทำด้วยความว่างนะครับด้วยความว่างทำแล้วแล้วไปทำแล้วไม่อะไรกับอะไร จิตว่างงานเพราะจิตหมดความเป็นตัวเราของเรานะไม่มีเราในจิตไม่มีจิตในเราละปลงปล่อยวางจิตไปแล้ว ก็ว่างนะครับจิตว่างงานไปแล้ว เมื่อจิตว่างงานไปแล้วก็หมดห่วงนะครับหมดห่วงในเรื่อง การใช้จิตที่จะเอาไปทำอะไร เพราะว่าจิตที่ว่างงานแล้วเป็นจิตที่ เย็นแล้วนะครับเป็นจิตที่เย็นแล้วก็เป็นสักว่าจิตไปแล้ว ก็เลยใช้ชีวิตอย่างปกติ ปกติก็คือยืนเดินนั่งนอนปกติคิดพูดทำปกติ แต่ว่าไม่มีจิตที่จะทำงาน ปรุงแต่งเป็นตัวเราของเราหรือเป็นตัวเป็นตน หรือว่าเพื่อจะไปปรุงแต่งเป็นกิเลสเป็นกรรมเป็นวิบากอีก จิตว่างงานก็เลย เบาสบายว่างโล่งโปร่งดี จิตว่างงาน จิตว่างงานจิตว่างงานแล้วก็ ไม่ต้อง หนักเหนื่อยกับจิตอีกเพราะเราเหนื่อยกับจิตมาเยอะ เหมือนเรามีลูก เราก็ต้องเหนื่อยกับลูกตั้งแต่ ก่อนเกิดกำลังเกิดและหลังจากเกิดมาแล้ว ต้องเลี้ยงดูกันกว่าจะตายกันไป จิตก็เหมือนกันถ้าจิตมันเกิดมาแล้ว มันเป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลอกุศลเศร้าหมองผ่องใสสุขทุกข์ มันก็ไม่จบไม่สิ้นเพราะจิตนี้มัน เวียนว่ายตายเกิดวันๆไหลเกิดเกิดเยอะเกิดมากจนเครียดจนประสาท แต่ถ้าเราหยุดการเกิดได้นะครับหยุดการเกิด จนให้ไม่มีการเกิดแล้วจิตก็ไม่สร้างภพสร้างชาติขึ้นมาในแต่ละวัน ตัดภพตัดชาติไปสิ้นภพสิ้นชาติไปก็ ไม่ต้องมีทุกข์ทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้นจิตว่างงานก็ไม่ทุกข์นะครับทุกข์ไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าจิตไม่ว่างงานเนี่ยทุกข์เกิดขึ้นทันทีมันทำแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้น จิตนี่เป็นตัวทุกข์เลยนะครับ ต้องให้จิตว่างงานเมื่อจิตว่างงานแล้ว ทุกข์ก็ไม่มีนะครับทุกข์ไม่มี เพราะว่าความทุกข์นี่เกิดมาจากจิต นะครับตัวรู้นี่แหละ เที่ยวสอดสายหาเรื่องรู้ไปเรื่อยทั่วสังสารวัฏ จิตว่างงานนะก็สิ้นผู้รู้ ก็ใช้ชีวิตอย่างว่างๆโล่งๆโปร่งๆเบาๆสบายๆคลี่คลายผ่อนคลายไป วันๆไม่ต้องอะไรกับอะไรนะครับ จิตว่างงาน จิตว่างงานดีๆกันทุกท่านทุกคน จิตว่างงานแล้ว ไม่มีเรื่องอะไร ให้ต้องทำต้องคิด ต้องวิตก จิตว่างงานเป็นจิตที่ ไม่ต้องรักษาเพราะมันว่างไปแล้วไม่ต้องกลัวเสียงาน ไม่ต้องกลัวว่างานออกมาไม่ดี เพราะจิตทำงานทีไรก็ได้เรื่องทุกทีปัญหาภาระความยุ่งยากเดือดเนื้อร้อนใจ นะความวุ่นวายสับสนเกิดขึ้นในชีวิตทันทีเป็นกรรมบ้างเป็นกิเลสเป็นวิบากบ้างไม่จบไม่สิ้น ก็ดีแล้วที่จิตว่างงานนะครับไม่ต้องทำให้เสียงาน เพราะว่าการที่เรามีจิตทำงานมันทุกข์ก็เลิกงานไปนะครับจิตว่างงานไป จิตว่างงานเด็ดขาดนะครับไม่มีจิต ไม่มีจิตในนิพพานไม่มีจิตในสังสารวัฏและ สลายวิญญาณ สลายตัวตนในจิตไป เมื่อวิญญาณสลายไปแล้วไม่มีงานต้องทำก็ว่างงานก็เรียกจิตว่างงาน จิตว่างงานแล้วก็คลี่คลายผ่อนคลายนะครับยิ้มได้ตลอด นะโล่งตลอด โลกนี้รู้สึกว่า พออยู่ทนได้พอทนอยู่ได้ นะครับไม่ต้องหนักใจกับโลก ไม่ต้องหนักใจกับสังขาร จิตว่างงานนะครับจิตว่างงาน เงียบสงัดสงบ วิเวก ก็เป็นความสุขสุขเพราะว่าไม่มีจิตกวนนะครับไม่มีจิตกวนเพราะจิตนี่มันชอบพาพวกมาเวลาจิตมันทำงานชอบเอาอารมณ์กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมาทำให้จิตนั้น วุ่นวายเศร้าหมองผ่องใสยินดียินร้ายสุขทุกข์ไป กามฉันทะพยาบาทง่วงเหงานอนฟุ้งซ่านบ้าง เอามาหมกมุ่นอยู่กับจิต เป็นความทุกข์ เมื่อจิตว่างงานแล้วก็ไม่มีงานให้จิตทำ ก็ไม่มีอะไรให้ต้องเป็นทุกข์ กังวลกับเรื่องจิต นะเป็นอนารมณ์ นะไร้จิตไร้ใจไปนะก็ว่างไป นะว่างไปก็ อยู่กับธรรมดาธรรมชาติที่ธรรมดา นะธรรมดาธรรมชาติก็เป็นปกติไม่ต้องทุกข์กับเรื่องจิตอีก เพราะจิตมันไม่มาเฉพาะจิตอย่างเดียวมันเอาภพชาติมันเอาเกิดแก่เจ็บตายมันเอา ความอยากความยึดความยุ่งยากเดือดร้อนใจในการ คิดดำริแสวงหาได้มาก็ทุกข์ล้วนๆทั้งเบื้องต้นคิดก็ทุกข์แสวงหาทุกข์ได้มาก็ทุกข์เสียไปก็ทุกข์รักษาก็ทุกข์ทุกข์เพราะว่ามันมีตัวตนมันหนักมันเหนื่อยมันต้องคอยปกป้องรักษาแต่พอสุดท้ายก็อนิจจังพาไปกินเรียบ ความเสื่อมความดับความสิ้นความเป็นทุกข์ขังความเป็นอนัตตาว่างเปล่า เสียเวลาเปล่าในสังสารวัฏนี้นะครับก็เลยจบให้กับ จิตนะครับเขาเรียกจบจิตจบให้กับธรรม จบให้กับสังสารวัฏ นี่เมื่อไม่มีจิตไม่มีเวทนาทางจิต นะความดีใจเสียใจสุขทุกข์ความพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบใจก็หมดไป ก็ว่างนะครับก็ จิตว่างงานไปนะครับจิตว่างงานไปสรุปให้กับจิตไป เมื่อจิตไม่มีแล้วนะครับก็ ธรรมก็เป็น อมตะธรรมก็คือธรรมที่ไม่ต้องเกิดต้องตาย จิตก็ว่างไปเวทนาก็ระงับไป กายก็ปกติ นะครับ จิตว่างงาน จิตว่างงานแล้วก็สบายดีนะครับจิตว่างงานให้จิตว่างงาน ตลอดนะครับทุกๆท่านทุกๆคน จิตว่างงานแล้วก็อุ่นใจได้นะครับ มั่นใจเชื่อใจได้ว่า ไม่เครียดไม่ทุกข์นะไม่วิตกกังวล สมองก็ไม่กระทบกระเทือนจิตใจก็ไม่กระทบกระเทือนอารมณ์ก็ไม่สะเทือนความรู้สึกก็ไม่สะเทือน นะก็ ไม่วกวนไม่หวั่นไหวไม่วุ่นวาย กับจิตอีก เขาเรียกว่าจิตได้ตายจากไปแล้วไม่ต้องห่วงแล้วเพราะมันตายไปแล้ว เมื่อจิตตายไปแล้วอารมณ์ตายไปแล้วนะก็ไม่มีอะไรต้องเลี้ยงดูอารมณ์ต้องคอยรักษาอารมณ์ต้องคอยรักษาจิตอีก นะครับก็สบายนะครับสบาย หมดสิ่งที่ต้องรักษานะหมดสิ่งที่ต้องคอยดูแล เขาเรียกว่ามันหมดละหมดเพราะว่ามันหมดตัวเราของเรานี่แหละในจิตในเวทนาก็สบาย ให้เรา จิตว่างงานนะครับจิตว่างงานดีๆกันทุกท่านทุกคนแล้วก็จะอยู่อย่าง ไม่ต้องยุ่งยากเดือดเนื้อร้อนใจไม่ต้องวุ่นวายสับสนไม่ต้องมืดมน จะได้เป็นอิสระเขาเรียกว่าชีวิตอิสระ นะอิสระจาก ภพชาติ จากจิต จากเวทนา จากทุกข์ สงบ สุขนิพพาน นะครับ ประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานก็เกิดขึ้น ให้ทุกคน จิตว่างงานดีๆนะครับจิตว่างงาน